ยินดีต้อนรับสู่ Drivecraze TV วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับการรีวิวรถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Ford Everest 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเริ่มจากการออกแบบภายนอกของ Ford Everest 2025 ที่มีความโดดเด่นและแข็งแกร่งไฟหน้าแบบ C-clamp LED ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford ถูกออกแบบให้มีความดุดันและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าอย่างลงตัว เสริมความพรีเมียมให้กับรถนอกจากนี้กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง พร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยในการทำงานของเครื่องยนต์ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่คมชัด เชื่อมต่อไปยังซุ้มล้อที่ออกแบบให้ใหญ่ขึ้น เสริมความบึกบึนและความมั่นคงล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วที่ออกแบบพิเศษช่วยเสริมบุคลิกของตัวรถให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกับตัวถังได้อย่างลงตัว เพิ่มมิติให้กับรถเมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Ford Everest 2025 จะพบกับความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัชในบริเวณแผงคอนโซลและเบาะนั่งทำให้รู้สึกถึงความประณีตและพรีเมียม ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 คนพร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างทั้งแถวหน้าและแถวหลังทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เพิ่มแสงธรรมชาติและทำให้ภายในดูโปร่งโล่งยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนที่สามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมตามแต่ละโซนของผู้โดยสารทำให้ทุกคนรู้สึกสบายในแบบของตัวเอง ในส่วนของเทคโนโลยี Ford Everest 2025 มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่และจอดิจิทัลบนแผงหน้าปัด ช่วยให้การใช้งานและการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เป็นเรื่องง่ายระบบเสียงระดับพรีเมียม B และ O ให้เสียงรอบทิศทางที่คมชัดและทรงพลัง เหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัวสำหรับสมรรถนะการขับขี่ Ford Everest 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลบีเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตรให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ระบบเทอร์โบคู่ช่วยเพิ่มการตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในทุกช่วงความเร็วรอบ รองรับการขับขี่ในเส้นทางท้าทาย เช่นทางชันและออฟโรดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงควบคู่ไปกับความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและรวดเร็ว เพิ่มความประหยัดน้ำมันในรอบเครื่องยนต์ต่ำ โดยไม่ลดทอนสมรรถนะนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Normal Mode สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Eco Mode ช่วยลดการใช้พลังงานและประหยัดน้ำมัน Sport Mode เพิ่มความเร้าใจในอัตราเร่งและการเปลี่ยนเกียร์ Town Hall Mode สำหรับการลากจูงหรือบรรทุกของหนัก และ Off-Road Mode สำหรับการขับขี่ในเส้นทางลื่นหรือทราย ด้านความปลอดภัย Ford Everest 2025 มาพร้อมกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง และกล้องมองรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Ford Everest 2025 มีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายดังนี้ รุ่น 2.0 L Turbo Trend 4x26 AT ราคา 1,392,000 บาท รุ่น 2.0 L Turbo Sport 4x26 AT ราคา 1,522,000 บาท รุ่น 2.0 L B Turbo Titanium บวก 4x2 10 AT ราคา 1,762,000 บาท รุ่น 2.0 L B Turbo Titanium บวก 4x4 10 AT ราคา 1,912,000 บาท รุ่น 2.0 L B Turbo Wildtrak 4x4 10 AT ราคา 1,937,000 บาท รุ่น 3.0 LV 6 Turbo Platinum CWD 10 AT ราคา 2,279,000 บาท สรุปแล้ว Ford Everest 2025 เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัย ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีทันสมัยและการออกแบบที่โดดเด่นเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ครบครันทั้งความสบายและความปลอดภัย ขอบคุณที่รับชมการรีวิว Ford Everest 2025 ในวันนี้หากท่านใดสนใจสามารถเข้าชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Drivecraze TV ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข้อมูลข่าวสารในวงการยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ